สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Gameconlover ครับ วันนี้ Channel Gameconlover พาทุกคนมาทำความรู้จักกับ plugin อีกหนึ่งตัวของ WordPress ครับ มีชื่อว่า RankMath นะครับ RankMath มีหน้าที่ในการช่วยเราในการจัดเตรียมจัดทำนะครับ SEO ในเนื้อหาหรือว่าในเว็บไซต์ของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูขั้นตอนในการใช้ RankMath กันครับ ครับเมื่อเราดาวน์โหลด plugin นะครับ RankMath SEO เรียบร้อยนะครับ ให้เข้ามาที่หน้า plugin ที่ติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็ให้เปิดใช้งานนะครับ เปิดใช้งาน plugin RankMath ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับเราจะเริ่มไปที่เขียนเรื่องใหม่กันเลย นะครับ ก็เขียนเรื่องใหม่ครับ ครับที่เมนูมุมขวาด้านบนครับ เราจะพบว่าตอนนี้มีเมนู RankMath นะครับ เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราจัดเตรียมเนื้อหานะครับ แล้วก็รูปภาพหรือว่าบทความของเราครับ ก็ใส่ลงไปในเว็บไซต์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการใช้งาน RankMath กันครับ เมื่อเราจัดวางเนื้อหา ของเรานะครับไว้ในหน้าบทความนะครับ มาดูที่ RankMath ครับ นะครับ ในการใช้ RankMath ครับก็จะมีเนื้อหานะครับ มีรายละเอียดในการ ระบุค่า นะครับ หรือว่าการจัดทำเนื้อหาให้สอดคล้องนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวระบุว่า เงื่อนไขไหนนะครับ จะเหมาะกับการทำ SEO ของเรานะครับ ให้มาดูในส่วนแรกนะครับ ตอนนี้ครับ ก็คือเราวางบทความของเราเรียบร้อยมีรูปภาพแล้วนะครับเขาก็จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ครับ ในส่วนแรกครับ Basic SEO นะครับ อาจจะมีเรื่องของการระบุนะครับ keyword เข้าไปใน SEO Title นะครับ ระบุ SEO นะครับ ในส่วนของ Meta Description ระบุ keyword เข้าไปใน URL ด้วยนะครับ ระบุ keyword เข้าไปในส่วนเริ่มต้น หรือว่าย่อหน้าแรกของเนื้อหานะครับ แล้วก็มีอยู่ในส่วนของ content นะครับ แล้วก็มีตัวอักษร นะครับ ในเนื้อหาหรือว่าในบทความควรมีอยู่ที่ประมาณ 600 นะครับคำนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆตั้งค่าลงไปนะครับ ในส่วนแรกครับ keyword นะครับ focus keyword นะครับ keyword ของเราในบทความนี้นะครับ เราจะใช้คำว่า Google Search Console คืออะไรนะครับ ให้เราใส่ลงไปครับ ในส่วนของ Focus Keyword นะครับ จะเห็นว่า นะครับ ในส่วนของ Basic Error นะครับ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วในส่วนอะไรบ้างนะครับ มี title เรียบร้อยนะครับ มี description เรียบร้อย นะครับ มี keyword อยู่ในเนื้อหาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พบ keyword ในบทความของเรานะครับ ไปดูในส่วนถัดมาครับ additional ครับ ตอนนี้ยัง error อยู่ ครับ ใน error ถัดมาครับ ให้ใส่ alternate เข้าไปในรูปภาพของเรานะครับ ที่ Google Search Console นะครับ เราก็จะใช้ alternate นะครับ ก็คือ Google Search Console คืออะไรนะครับ ก็ให้ใส่ alternate ของรูปภาพให้เรียบร้อยนะครับ โอเค กลับมาดูครับ ที่ additional นะครับ จะเห็นว่าข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จาก 57 นะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็น 59 แล้วนะครับ ถัดมาครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม external link นะครับ ก็คือลิงก์ไปยังเว็บไซต์ภายนอกครับ เราก็จะทำการวาง external link นะครับ ซึ่งในที่นี้ของเรานะครับ ก็จะเป็นปุ่มเพื่อไปยังเว็บไซต์ภายนอกไม่ว่าจะเป็น Line เป็น Facebook เป็น YouTube นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ครับ ในส่วนของ external link นะครับ เป็นสีเขียวมีเครื่องหมายถูกเรียบร้อยนะครับ คะแนนครับตอนนี้เป็น 70 คะแนนเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำในส่วนของข้อถัดไปกันเลยนะครับ ก็คือจะเป็นการวางลิงก์นะครับ เพื่อมายังเนื้อหาภายในของเราด้วย ครับ เมื่อเราได้ลิงก์นะครับ ภายในเว็บไซต์ของเรามาแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการติดตั้งลิงก์นะครับ ก็ให้เลือกวางลิงก์ลงไปครับ โอเคครับ กด enter ครับ จะเห็นว่าในส่วนของ internal link ครับ ตอนนี้ครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ยังมีส่วน error อยู่นะครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 74 คะแนนเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ครับ ถัดมาครับในส่วนของตัว error ที่ยังมีอยู่นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับที่เราจะลองมาดูกันก็คือใน SEO title ครับให้มีตัวเลขด้วยนะครับ ในตัวเลขของการตั้งชื่อบทความนะครับ หรือว่า title เนี่ยบางบทความอาจจะไม่สามารถใส่เป็นตัวเลข หรือว่าระบุเป็นตัวเลขได้นะครับ ก็ให้ลองพิจารณานะครับความเหมาะสมนะครับในการใช้คำหรือว่าใช้ชื่อของเนื้อหานั้นๆนะครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะลองใส่ตัวเลขลงไปนะครับในชื่อ title ของเรานะครับให้เป็น number one นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ครับเมื่อเราใส่ตัวเลข number one ลงไปนะครับ using number in SEO title ตอนนี้ก็เรียบร้อย title ของเราชื่อบทความของเรามีตัวเลขเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็อยู่ที่ความเหมาะสมนะครับของเนื้อหาที่เรามีนะครับ ตอนนี้ครับเราได้คะแนนอยู่ที่ 80 คะแนนนะครับ ในส่วน error อื่นๆที่ยังมีอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เปิดใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ในส่วนของ keyword density นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการแจ้งมาว่าในเนื้อหาของเรามี keyword มากเกินไปนะครับ เขาให้ใช้ keyword แค่ 2 ครั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมครับในข้อนี้นะครับ และอีกข้อหนึ่งครับ ในส่วนของจำนวนคำที่อยู่ในเนื้อหานะครับ ตอนนี้ครับคือเขาต้องการให้มีเนื้อหาที่ 600 คำนะครับ เราอาจจะใช้ที่ 600 หรือน้อยกว่าก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาคำนึงถึงการที่ผู้อ่านนะครับ จะได้อ่านบทความที่มีข้อมูลเพียงพอนะครับ หรือว่าเหมาะสมนะครับที่ 600 คำนะครับ หลังจากนี้ครับก็จะเป็นการปรับแต่งค่าของเว็บไซต์ให้เหมาะสมที่จะเผยแพร่ครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการใช้ plugin ในส่วนของ RankMath นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับยังไงครับในตอนนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันไว้เท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ channel ของเราได้ Gameconlover นะครับหรือติดตามผลงานต่างๆนะครับเนื้อหาต่างๆได้ที่เว็บไซต์นะครับ gconlover.com นะครับวันนี้พักกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ